ไหนครับ
เดี๋ยวครับผมศิลปะไทย ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซูจีครับ
ที่
บางพีครับเคหะบางพี
ก็ที่เดิมเลยเนาะและมีใครเป็นผู้ป้องกันซ้อมแล้วมั้ง
ใช่ครับ มีศรีอนนท์ชัยมีเป๊ปซี่มีเจนลบครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ซ้ายฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเหนือพยัคฆ์
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
น้องก็สูงครับเป็นมวยเข่า
อืม วันนี้เลยต้องมาเจอน้องเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตั้งตั้งสู้ครับแล้วก็
ก็
ใช้ฝีมือครับ
อ่าเหมือนตามสไตล์เรานะเราไปแก้ไขอาวุธน้องบนเวทีเอา
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ไว้ที่ที่นี่แหละครับ
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ใช่ครับ ต่อยกับเอ่อจำไม่จำชื่อไม่ได้นะครับ
เป็นไงวันนั้น
ไม่แน่ใจแพ้แพ้ครับแพ้
พลาดแพ้คะแนนแพ้แบบไหนวันนั้นเบียดกันหรือว่า
ใช่ครับ โดนโดนศอกครับโดนศอกแล้วลูกเกมมันเปลี่ยนก็ช้าไปเลยครับ
ฮะ อ๋อ อ๋อจังหวะพลาดโดนศอกก็เลย
ใช่ ใช่ครับ
พลาดไปเลย
ก็เลยช้าไปเลยครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ปล่อยปล่อยเจอกันครับวันนั้น
อ๋อวันนั้นปล่อยมาต่อยวันนี้ต่อยร้อย
ใช่ครับ ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดเมื่อเช้ามาสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดเนาะ
ครับมั่นใจครับ
เอาชนะกับค่ายด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณห้าสิบครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ศิลปะไทยนะครับเต็มที่
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีวันนี้คู่ที่สองช่องทูด้วย
ครับ ครับ
อ่ะครับ